นั้นบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นดูธัมมัสสบูชา มหาปัญญาโย สังฆัสสะ
ถูก นี่นะ
หรือว่าหรือว่าพี่เข้าทางโน้นจะได้เสาโน้น
ได้ได้ได้
เออ
อันนี้ก็ที่เสาเนาะ
ครับผมครับ
เหมือนกัน
หืม
หนึ่งสองสาม
ติดไหมเนี่ย
เดี๋ยวเชิญท่านผู้ว่าพร้อมกับคุณนายได้อธิษฐานนะครับ เพื่องาน จะได้ราบรื่นนะครับขอบคุณครับ ท่านผู้ว่าพร้อมคุณนายจะได้ ลงสักการะพร้อมกันนะ
ขอกล้องนี้นะคะ
สาธุมยันทานิ
สาธุมายัง
ขออัญเชิญพระองค์ นามะ ราชโอรสจตุ โนโส วรสกา พลเรือเอก พระเจ้า
น้องนัดไปเมื่อตอนเช้า
จตุรัสนมัสการชุมนุมนมัสการ ชัยชัยประสิทธิ ภวันตุเม ลำดับที่สองขอเรียนเชิญนายเสวตเพชรนุ้ยเรียนเชิญดรกันนิกา สุรีพรปิ่นทองพันธ์ครับ ลำดับ สุขโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะสังฆโยสัพเพอินทราพรหมานุขันโต สัพพเทวตา พุทโธ นะโมพุทธายะโเทวามนุสสานังปิโย มนาปาจาสัทธาปัตตวา เนกาต นะมามิหัง พร้อมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาจะได้ปักธูปหางเป็นเชิญครับ เดี๋ยวเซตต่อไปเรียนเชิญคุณนายด้วยนะครับ น้องเดียไม่ตันเล่นทีนายอยู่คนนี้เนี่ยก็ตามเป้านะครับ จังหวัดสงขลาท่านคลังจังหวัดสงขลาท่านท่องเที่ยว ปักได้หมดเลยนะครับทุกที่นะ จากนั้นตัวแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากสี่ที่นะครับสา มาจากเขาน้อยแล้วก็กรมหลวงชุมพร ให้งานประจำปี งานกาชาดจังหวัด อากาศเทวดารับเครื่องสักการะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในเมือง สักการบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเทวดาบูชายติ ธรรมบูชาเทวดาสามารถ ตั้งสักบูชาเทวดา เสร็จพิธีแล้วเรียบร้อยด้วยดีทุกประการนะเดี๋ยวโปรยก็ตอกดอกไม้กันเสร็จท่านจะบันทึกภาพอัธยาศัย นะครับถือว่าเสร็จสิ้นพิธีการนะ งูทอทหารหกเจ็ดสามเจ็ดสงขลาด้วยนะครับ
ได้ค่ะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม